ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดนะครับของ TikTok นะ อ่าถ้าคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับหรือว่ากำลังไลฟ์สตรีมอยู่นะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยก็สามารถเพิ่มนะตามผมได้เลยนะครับสวัสดิการก็ง่ายๆเลยให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับอ่าเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอฟ ขีด ที นะส่วนในการเข้ามานะครับก็ง่ายๆเลยสามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอฟ ขีด ที หรือจะคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยเป็นการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าบริการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้เขาจะเราลงชื่อใช้นะคนที่มีสมัครสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะฮะ พอเข้ามาแล้วขอให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้อ่ะก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งนะเพื่อยืนเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองหรือว่าเป็นบอทนะก็ทำการเลือกรูปภาพไปเลยนะ อ่าจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลย อ่าบริการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอาชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะปรากฏลงชื่อผู้ใช้ใน Google ตรงนี้ด้านล่างไปเลยปรากฏลงชื่อผู้ใช้มาเลยนะฮะ อ่าบริการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะให้คุณผู้ชมคลิกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ อ่าก็นี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้หลายแพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ YouTube นะครับ Telegram Twitter นะครับ เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะผมก็จะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราเลือกใช้หลายหมวดหมู่เลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด เอฟ สาม ตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากนั้นจะมีบริการตรงนี้ให้กับเราเลือกใช้หลายบริการก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยตรงนี้ผมจะเลือกที่อ่าเลือกไปที่บริการอันแรกเลยนะเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดตรงนี้นะก็เลือกไปเลย จากนั้นก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันก็สามารถอ่านตรงนี้ให้เข้าใจได้เลยนะจะเป็นคำอธิบายในการใช้บริการนะก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยนะก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สด TikTok มาเลยนะก็ copy ลิงก์เลย แล้วก็เอามาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ผมต้องการสักหนึ่งร้อยนะครับก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจะได้ไม่ใส่ต้องการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลยนะฮะ อ่าจากการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนั้นได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้ก็แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถตรวจสอบนะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับของคุณผู้ชมได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับว่าลิงก์ที่ใส่เข้ามาถูกต้องหรือเปล่านะส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตรงนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะฮะ ก็ระหว่างนะครับที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางเลยจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินเนี่ยสตีฟนะครับแล้วก็ชิวเพย์ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางเราเลือกหลายช่องทางก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยจะมีสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยต่อมาจะเป็นอั่งเปา Wallet นะครับแล้วคริปโตนะ วิธีการของคริปโตตรงนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะบิตคอยน์หรือดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่าส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการครับแต่ช่องทางที่มีคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถเลือกใช้ได้เลยแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะ ต่อมาด้านขวามือตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามานะฮะก็จะขึ้นมากับเราได้เห็นเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไปได้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยจะมีบริการทั้งหมดรวมไปแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลย อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูนะครับแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามานะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายกันเลยก็เข้ามาแล้วก็ copy ลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายกันเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดการรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนสามารถเข้ามาอ่านตัวนี้ให้เข้าใจกันแนะนำเพื่อนได้เลยต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถเข้ามานะครับดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นี่ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลย ต่อมานะจะเป็นเมนูนะครับติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาในติดต่อแอดมินได้เลยเข้าเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่าติดต่อติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้ สองช่องทางนี้กันได้เลยอ่ะก็จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเพิ่มขึ้นมาดูตอนนี้ยอดคนดูนะครับไลฟ์สดของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะอ่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วนะก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆจนครบเลยนะครับ อ่าก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามานะในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ